สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสนจหรือสแน็คแจ็คครับวันนี้อยู่กับชุดเครื่องเสียง 27,500 บาทครับชุดนี้สุดคุ้มครับจะมีอะไรกันบ้างเราไปชมกันครับผมมาเริ่มที่ตู้กันก่อนครับตู้จะเป็น2แบรนด์ครับตู้เบสครับก็จะเป็นเบสเทอร์โบของช่างชัยครับเป็นแบรนด์ SC เป็นดอก 18 นิ้วโครงปั๊มนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกไม้อัด 20 มิลครับทนแดดทนฝนตั้งได้ทุกสถานที่ครับตัวนี้ส่วนตู้ก็จะเป็นขอบเหล็กติดมาให้ในตู้เลยนะครับส่วนเสียงกลางก็จะเป็นกลางเอกซาวของ AB-12.1 จะเป็น 12 นิ้วโครงปั๊มครับส่วนตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มส่วนแหลมก็จะเป็นแหลม tweeter 6x8 ครับตัวนี้ให้เป็นแพ็คคู่ไปเลยครับเป็นชุด 2x2 งานก็เป็นงานตะแกรงปั๊มให้ทั้ง2ใบส่วนไม้อัดก็เป็นไม้อัด 15 มิลทนเหมือนกันครับตั้งได้ทุกสถานการณ์ส่วนสายลำโพงครับเราก็จะแถมไปให้ในชุด 5 เมตรครับเราสามารถเพิ่มได้ครับเพียงแค่เมตรละ 50 บาทเท่านั้นเองครับ เรามาดูส่วนสำคัญของชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะครับก็จะให้เป็น power 800 วัตต์ไปเลยทีเดียวครับตอนนี้ก็จะเป็นสาย XLR แถมมาให้ในชุดพร้อมเสียบพร้อมเปิดครับ mix ก็จะเป็น Kevlar 40 ครับตอนนี้เสียบไมค์ได้ถึง 4 ช่องมีเอฟเฟกต์ Echo ในตัวเปิดเพลงไร้สายเปิดบลูทูธก็ได้ครับตอนนี้ mix ไวตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชัน EQ ไปด้วยถึง 7 band ครับตอนนี้แล้วก็มาพร้อมกับไมโครโฟนเป็นไมค์สายครับราคา 590 บาทเราแถมมาให้ในชุดเลยครับชุดนี้ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคา 27,500 บาทเท่านั้นเองครับสุดคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับส่วนเสียงจะเป็นยังไงจะลงตัวแค่ไหนเราไปฟังกันดูครับผม
คำไอไปสาวบ้านนอกคิดสิหลอกอย่ามาเด้อพี่คำไอไปสาวบ้านป่าถ้าหักกะมามาเลยเด้อพี่หักแท้บอกให้แม่มาขอทำไมจะรอรอเด้อคุณพี่หักจริงแล้วบ่ได้มาหลอกขนองจริงแล้วบ่ได้มาบอกให้พี่ไปบอกผู้ใหญ่มาขอทันที คำไอไปสาวบ้านนอกเห็นเวียกเห็นงานอยู่กลางให้กลางทงเป็นคนละบ้านนอกของมันอยู่ตามภาษาชาวป่าชาวดงหน้าตาและก็พอบ่ปังเพราะว่าเห็นงานอยู่กลางให้กลางดงถ้าอายบอกว่าหักแท้ให้อายบอกแม่มาขอไอ้คำอยู่ดงมาแม่ละอายมาแม่
เป็นยังไงบ้างครับได้ฟังเสียงแล้วถูกใจพ่อบ้านท่านใดก็สามารถมาสั่งซื้อได้ที่บริษัทเอกซาวชัยภูมิสาขา 2 หรือว่าทักมาในเพจบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดครับหรือจะโทรมาที่ 087-259-5909 ครับก็ฝากไว้ด้วยครับเครื่องเสียงพร้อมใช้ในราคาประหยัดเพียงแค่ 27,500 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ